เปิดขั้นตอนง่ายๆ ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ทั้งคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน คนที่เคยถูกตัดสิทธิ์ รวมทั้งคนเก่าที่ได้รับสิทธิ์แล้ว กดปุ่มยืนยันเพื่อรับเงินเพิ่มอีก 500 บาททำยังไง ไปดูวิธีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ 16 ธันวาคมนี้นะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วกับโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 ค่ะ ซึ่งจะเริ่มเปิดลงทะเบียนในเวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ คือให้ลงทะเบียนสำหรับรายใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียน หรือคนที่เคยลงทะเบียนแต่ว่าถูกตัดสิทธิ์ไปนะคะ ให้ลงทะเบียนได้ 5 ล้านคนค่ะ ส่วนคนที่เคยได้รับสิทธิ์แล้ว มีการใช้จ่ายเงินแล้วนะคะ วันที่ 16 ธันวาคมนี้ก็จะเริ่มเปิดให้เข้าไปกดยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเงินเพิ่มอีก 500 บาทค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชน และไม่ใช่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ โดยจะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 23 นาฬิกาจนกว่าจะครบ 5 ล้านสิทธิ์ค่ะ ถ้าในวันที่ 16 นี้ยังไม่ครบนะคะ วันที่ 17 ก็จะเปิดต่อค่ะ โดยผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากการไม่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะแรก หรือว่าคนที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ สามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 นี้ได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆค่ะ เช่นเดียวกับโครงการคนละครึ่งระยะแรกค่ะ ก็คือข้อที่ 1 ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดที่เมนูลงทะเบียนสำหรับประชาชนค่ะ กรอกชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รวมทั้งใส่รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ จากนั้นก็รอรับข้อความ SMS แจ้งผลการลงทะเบียน ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง ยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันนะคะ เมื่อดำเนินการครบ ก็สามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่ติดตั้งแอปถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อใช้จ่ายสิทธิ์ได้ค่ะ ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนนี้นะคะ ในช่วงเช้าพรุ่งนี้คาดว่าจะมีคนเข้าไปแย่งกันลงทะเบียนเป็นจำนวนมากนะคะ จากประสบการณ์แอดมินที่เคยลงทะเบียนมานะคะ ถ้าเกิดว่ากดปุ่มลงทะเบียนไปแล้วขึ้นว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้อง ก็ต้องอดทนนะคะ ลงทะเบียนใหม่อีกรอบซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ค่ะ โดยการใช้จ่ายเงินในโครงการคนละครึ่งนี้นะคะ อย่างที่หลายท่านทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ ก็คือรัฐจะสมทบให้ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวันค่ะ โดยในส่วนของผู้ลงทะเบียนใหม่นี้นะคะ จะได้รับยอดเงินรวมทั้งสิ้น 3,500 บาท ซึ่งจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 64 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 23 นาฬิกาของแต่ละวันค่ะ ซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือมีข้อความ SMS ตอบกลับมาแล้วว่าท่านได้รับสิทธิ์ ท่านก็จะต้องเข้าไปยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังให้ผ่านนะคะ แล้วก็เริ่มใช้จ่ายเงินภายใน 14 วัน นับจากวันที่ได้รับข้อความค่ะ หรือวันที่เปิดให้เริ่มใช้จ่ายตามโครงการค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งกลุ่มเดิมค่ะ สามารถเข้าไปกดปุ่มยืนยันการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 ได้ในแอปเป๋าตังนะคะ แอปเดิมที่ใช้กันอยู่ค่ะ โดยการเข้าไปที่เมนู G Wallet บนแอปเป๋าตังนะคะ กดเมนูคนละครึ่งค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ ขึ้นข้อความว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ท่านสามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2 มูลค่า 500 บาท โดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคมค่ะจากนั้นก็ให้กดที่ปุ่มยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ค่ะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ แสดงผลรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 2 สำเร็จ ท่านสามารถใช้สิทธิ์เฟส 2 ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 64 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับในกรณีที่สิทธิ์เดิมที่ท่านได้รับ 3,000 แรกยังเหลืออยู่นะคะ ท่านสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ในส่วนที่คนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง สิทธิ์เดิมเฟสแรกนะคะ ครบ 3,000 บาทไปแล้ว ท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์เฟสที่ 2 อีก 500 บาทได้ในวันที่ 1 มกราคมปี 64 ค่ะ ซึ่งปุ่มยืนยันการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 นี้นะคะ จะปรากฏเตือนบนหน้าแอปพลิเคชันทุกครั้ง จนกว่าผู้ได้รับสิทธิ์เดิมจะกดยืนยันเพื่อรับสิทธิ์ และปุ่มดังกล่าวก็จะไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ ทั้งนี้ขอย้ำว่าผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะแรกและระยะที่ 2 จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นไปตามหลักการที่จำแนกกลุ่มเป้าหมายของโครงการมาตรการต่างๆไว้อย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนกันนะคะ ผู้ประกอบการร้านค้ายังคงสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหา ก็โทรไปสอบถามที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ค่ะ โทร 022739020 ต่อ 3697 3527 3548 แล้วก็ 3509 ค่ะ หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์ของธนาคารกรุงไทยค่ะ โทร 021111144 ค่ะ เตรียมตัวเตรียมข้อมูลกันให้พร้อมนะคะสำหรับคนที่จะลงทะเบียนใหม่ค่ะ และถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกนะคะ ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ